วันนี้จะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นฟิวชั่น เริ่มต้นมีมาเสิร์ฟเป็น welcome menu ด้วยเหมือนสไตล์โอมากาเสะเลย ไฮไลท์ของที่นี่ที่ต้องมากินคือเนื้อซาบุตง เอ ห้า ย่าง สิบ วิบนเตาถ่านแบบนี้กลิ่นหอมถ่านมันจะเข้าไปในเนื้อ แล้วโฮตาเตะใหญ่ๆแบบนี้เสิร์ฟบนเตาฮิดะที่ให้ความร้อนอ่อนๆ Chutoro มีทั้งซาชิมิแล้วก็ซูชิด้วยโอ้โหวัตถุดิบดีมากมีหอยนางรมบนน้ำจิ้มหลากรสเมนู hand roll แบบนี้มีปลาไหลทะเลอานาโกะด้วย บางเมนูเขาทำมาเป็นสไตล์ฟิวชั่นแล้วเมนูน่ากินเหมือนโอมากาเสะเลยมีมันปูคานิมิโซะที่รสชาติไม่เค็มจนเกินไป
มี
ที่สำคัญวัตถุดิบเขามีทั้งเนื้อวากิวทั้งอูนิแล้วก็มีฟัวกราซูชิเนื้อที่ top ด้วยฟัวกราแบบนี้นุ่มมากความหนาของเนื้อกำลังดีมากๆ กุ้งแม่น้ำสามารถสั่งได้ทั้งเขาย่างให้และเอามาย่างเองแบบนี้ต่างกันที่ท็อปปิ้งนะไซส์ตัวหนึ่งนี่ก็ใหญ่เลย อันนี้จะเป็น top ด้วยเมนไทโกะแล้วก็เอาเนื้อมาย่างต่อแบบนี้ กุ้งลายเสือของเขาก็ตัวใหญ่แบบนี้เลย ดูนี่ไซส์ตัวใหญ่จริงนะหุยแอบมาดู react ตัวเองนิดหนึ่งบอกเลยว่าฟินมาก เนื้อส่วนนี้ต้องไปดูในคลิปเต็มนะจำชื่อไม่ได้แล้วในคลิปสั้น แล้วก็มีอูนิ hand roll แบบนี้ สีสันสวยมากแต่รสชาติไม่ได้ peak นะ อย่าไปคาดหวังเหมือนอูนิกล่องละหลายพัน แต่เอาจริง ๆ มีขนาดนี้ให้ก็คุ้มแล้ว อันนี้ปลาไหลแบบมาทั้งตัวไม่ต้องมีข้าว ซูชิวากิวจัมโบ้ top ด้วยฟัวกราอันใหญ่มาก แล้วก็กลิ่นฟัวกราออกมาชัดมาก กลิ่นหอมเนื้อแล้วก็รสชาติของซอสเนี่ยกำลังดีมากๆเลยมีทั้งหวานมีทั้งเค็มนะฮะ แล้วก็โอ้โหเอาเนื้อเอามาย่างต่อเลยกินเนื้อจุกๆกันไปเลยร้านนี้ ของชอบที่นี่อีกอย่างคือคัตสึซันโดะนะฮะเขาจะเอาวากิวเนี่ยไปอยู่ตรงกลางขนมปังแบบนี้ แล้วมีเป๋าฮื้อแบบนี้ด้วยโอ้โห ฟินมาก นอกจากนี้มีทั้งขาปูซูไวและทาราบะที่เป็นซาชิมิและปูซูไวของเขาขาใหญ่มาก ของหวานอาจจะมีไม่เยอะมากนะ มีทั้งเป็นวาราบิโมจิมีทั้งช็อกโกแลตแบบนี้ แต่ว่าก็ค่อนข้างหลากหลายมีไอศครีมด้วย ใครอยากจองไปกินกดใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับมาแชร์กันด้วยนะ